สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกับผม Tony Buriram ครับ มื้อนี้ครับผม เฮามีภารกิจ เก็บไข่หอยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้อง นะครับ ฝนตกนะครับ ก็ ทำให้เกิดนี่ครับฝนตกครับ เกิดความเสียหายต่อ ไข่หอยของเฮานะครับ ก็เลยคิดว่าต้องเก็บนะครับ ต้องเก็บหนีฝนนะครับ เก็บหนีฝน เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับผม นะครับ ระหว่างนี้ ซุมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาก็กินบักใหญ่บักน้อยครับ กินเอากินเอานะครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บ ไข่หอยกันครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งไข่ หนึ่งไข่ค่อยๆดึง โยกซ้ายโยกขวา ปึ๊บ เรียบร้อยหนึ่งครับ ใช่ละ มีบ่แถวนี้ หมดแล้วติโอ้พี่ ชึบ มาครับ สองครับ ฝั่งนี้ครับ ฟืบ สาม นี่ครับ ฟืบ สี่ครับ ตามมาต่อไป อยู่บนต้น ผักตบนะครับโอ้นี่ครับ อันใหญ่ของเรา ปึ๊บครับ ชึบ เห็นแวบๆนี่ล่ะ โอ้นี่นี่นี่อยู่พี่อยู่พี่ แวบๆครับ ฟึบ นี่เรียบร้อย มีอีกไหม มีอีกไหมนี่ แอบแอบอยู่ปะ ไข่ซุมื้อครับพี่น้อง ดีอยู่ครับ ได้เก็บทุกวัน เก็บทุกวันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้เปลี่ยนน้ำครับพี่น้อง 3 มื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง ปึ๊บ ฟึบ นี่ครับ ตรงนี้โดน ร่องรอยการถูกจู่โจมครับ ไม่รู้ว่าเป็นเขียดเป็น แกะยากครับ ผิวขรุขระ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเก็บแล้วเราก็สิเอาไปอบนะครับ อบในกล่องนะครับ อบในกล่อง แล้วจั่งค่อยมาปล่อยลงบ่อนะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ อบไปเรื่อยๆนะครับผม มาครับ ใส่กล่องไว้ครับ กล่องเราก็เป็นกล่อง สั่งเขามากินนะครับ จากแกร็บครับ เหลือเราก็ล้างไว้พี่น้อง ล้างไว้ได้ใช้อยู่ครับ เป็นกล่องแบบมีฝาปิดนะครับเนาะ จัก 4-5 มื้อ บ่ต้องฮอด 4-5 มื้อนะครับ แป๊บเดียวครับ เป็นโตแล้วครับ จั่งไปลงบ่อครับ ครับเรียบร้อยครับผม ปิดกล่อง ส่ำนี้ครับ ครับผมพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับช่อง Tony Buriram ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสู้ไปด้วยกันนะครับเกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับแล้วพบกันใหม่นะครับเนาะ EP หน้าเด้อครับเด้อนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณสวัสดีครับ